สวัสดีครับ ผมทวีพรม่วงศรีจันทร์หรือเรียกง่ายๆว่าก๊อฟ
สวัสดีครับผมวรัธนวรรณโลนะฮะชื่อเล่นชื่อกั้งครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับคุณก้าง
วันนี้เรามาเปิดตัว Kicks แล้วก็พามาดูเทคโนโลยีใหม่ๆของ e-Power นะฮะ
คือพูดง่ายๆว่าวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับระบบ e-Power ใน Nissan Kicks กันใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับพี่
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่า e-Power ใน Nissan Kicks ทำงานยังไงครับ เมื่อมอเตอร์ส่งกำลังไปยังเพลาขับ ส่งผ่านไปยังล้อ ก็อย่างที่เราเข้าใจหลักการทำงานเบื้องต้นของ e-Power จะเป็นประมาณนี้
ในตัวของ Nissan Kicks เนี่ยเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1,200 cc นะฮะที่อย่างที่พูดไปก็คือขับ generator โดยตรงอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะในตัว gen เนี่ยเป็นตัวสร้างกระแสและกำเนิด กระแสสลับก็คือเป็นไฟฟ้ากระแสสลับอย่างที่ก๊อฟพูดไป
ครับ
คือถูกต้องนะฮะ ในตัวเนี้ยมันก็จะถูกส่ง กระแสสลับตรงเนี้ย292 โวลต์เนี่ย ผ่านไปตัว ยังอินเวอร์เตอร์ซึ่งเป็นตัว control ทุกอย่างนะฮะของตัว
ครับ
Nissan Kicks
ครับ
จะเป็นกระแสหรือความถี่ต่างๆ แล้วก็ส่งตรงไปยัง DC Motor ในส่วนที่เหลือก็จะถูกเปลี่ยน รูปแบบของพลังงานเรียงเป็นกระแส DC หรือกระแสตรงนะฮะกลับไปที่แบตเตอรี่
เมื่อมันต้องการเก็บ กระแสไฟฟ้าไว้ในแบตเตอรี่
ครับ
อินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้า ก็คือเป็นกระแสไฟฟ้าสลับเนาะ
ถูกต้องครับ
ไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นไฟ DC
DC กระแสตรงครับ
กระแสตรง แต่มอเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันต้องการใช้ไฟกระแสสลับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมอเตอร์ทำงานนั่นหมายความว่าแน่นอนก็คืออินเวอร์เตอร์
กระแสสลับครับพี่ก๊อฟ
จะต้องแปลงกระแสไฟจากแบตเตอรี่
ครับ
ก็คือเป็นหัวใจหลักตัวหนึ่งเลยเนาะ
หัวใจหลัก
ครับ
ที่คอย เปลี่ยนถ่ายกำลังระหว่าง gen มา ตัวมอเตอร์แล้วก็จาก gen ไปแบตเตอรี่
ครับ
หรือจากเงื่อนไขที่ว่าต้องการไฟ จากแบตเตอรี่แปลงกลับมาเป็นกระแสสลับส่งให้ยังมอเตอร์
ครับ
ก็จะกลับไปกลับมานี่คือพระเอกครับพี่ก๊อฟ
ครับ สำหรับ Nissan Kicks ตัวนี้นอกจากระบบ e-Power แล้ว สิ่งที่เราจะลืมเสียไม่ได้ก็คือนวัตกรรมของ Nissan ก็คือ Nissan Intelligent Mobility
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัจฉริยะ
ครับ
กระจายแรงดันน้ำมันเบรก กล้อง Around View รอบทิศทาง
ครับ
หรืออะไรอีกต่างๆ มากมายที่ Nissan ยัดเข้าลงมาใน Nissan Kicks นี้ เพื่อให้ตอบโจทย์ตอบสนองความต้องการ
ระบบ One Pedal เนี่ยก็คือลักษณะเหมือน การควบคุมคันเร่ง
ครับ
แล้วก็ระบบหน่วงอัจฉริยะนะฮะ
แล้วเป็นไงครับที่คุณก้างได้ลองระบบ One Pedal นี้มีความนุ่มนวลไหมครับ หรือในขณะที่เราเบรกเนี่ยเรารู้สึกถึงการกระตุกของเครื่องยนต์บ้างไหมครับ หรือว่าเบรกได้อย่างนุ่มนวล
ครับก็หลังจากที่ได้สัมผัส
ครับ
ตัวระบบนี้นะก็จะทำให้รู้สึกได้ว่า มันจะมีอาการหน่วง
หน่วงนิดๆเนาะ
แล้วก็มีความช้าของตัว Eco น่าจะเน้นไปทั้งด้านเรื่องการประหยัดเชื้อเพลิงนะฮะ
ครับ
ครับอาจจะต้องใช้ความเคยชินกับมันนิดนึง
ครับ
ครับแต่ว่าที่แน่ๆคือให้ความรู้สึกได้ว่า เราแทบจะไม่ต้องเบรกเลย
แน่นอน นั่นหมายความว่าถ้าตามความเข้าใจของพี่เนี่ย นอกจาก ระบบช่วยเบรกอัจฉริยะที่ผ่านเซ็นเซอร์ที่อยู่ภายใต้หน้ากระจัง หรือโลโก้ของ Nissan Kicks นี้แล้ว ระบบ One Pedal ก็ช่วยได้
ครับผม
อ๋อ งั้นแสดงว่าความปลอดภัยใน Nissan Kicks มีค่อนข้างสูงพอสมควร
มีค่อนข้างสูงพอสมควรครับพี่ก๊อฟ
ดีครับดีครับ ก็ Nissan Kicks เนี่ยจะมีการ warranty แบ่งเป็นประมาณ 3 แบบที่พี่เข้าใจ คือ 1 warranty ตัวรถ
ครับผม ตัวรถ
2 warranty เกี่ยวกับระบบอุปกรณ์ไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้าครับผม5 ปี
และ 3 warranty เกี่ยวกับแบตเตอรี่
ถูกต้องครับแบตเตอรี่10ปีครับในตัวรถก็คือจะเป็น3ปี100,000กิโลเมตรนะฮะในส่วนของระบบไฟฟ้าที่จะเป็น
ครับ
inverter control หรือ
ครับ
motor control traction motor ต่างๆเนี่ยในตัวนี้ระบบไฟฟ้าจะรับประกันที่5ปีนะฮะ
ครับ 5 ปี
ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะรับประกันอยู่ที่10ปี
หลังจากปีที่ 5 เป็นต้นไปเนี่ยจะรับประกันเปลี่ยนแบตเตอรี่ ให้ 1 ครั้ง
1ครั้งครับ
1 ครั้ง โดยไม่มีเงื่อนไข ถ้า Nissan Motor ตรวจสอบแล้วว่าแบตเตอรี่นั้นเกิดการเสื่อมหรือชำรุดจริง
เสียจริง
เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นสำหรับ NissanAlist ศูนย์บริการ NissanAlist เนี่ยได้รับการ แต่งตั้งและได้รับการเป็นตัวแทน Nissan Leaf ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า 100% ซึ่งไม่ใช่ว่าตัวแทนในผู้จำหน่ายรายไหนจะได้จำหน่าย Nissan Leaf นะครับ เราต้องมีการลงทุนทั้งเครื่องมือ ทั้งเครื่องชาร์จที่ได้รับมาตรฐาน และผ่านการยอมรับจาก
ถูกต้องครับ
Nissan Motor
ครับผม
เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าสามารถเชื่อมั่นกับ NissanAlist ได้
เชื่อมั่น ได้แน่นอน
สำหรับ นวัตกรรม e-Power ตัวนี้นะครับ ทางเราเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Nissan Motor ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มีความภูมิใจมาก
ครับผม
เนื่องจาก Nissan เป็นแบรนด์แรก
เป็น แบรนด์แรก
ที่นำเอานวัตกรรม e-Power เนี้ยมาจำหน่าย
ถูกต้องครับ
ก็คือมาลงใน Nissan Kicks ตัวนี้
Nissan Kicks ตัวนี้เลยครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มั่นใจได้เลยว่า e-Power ตัวนี้จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าให้กับผู้ที่ชอบได้อย่างแน่นอน ซื้อ Nissan คิดถึง Alist ครับ